กับใครอะไรยังไงคุณทีที ปลาเกลียง เจ้าโลกของของอ่านว่าทัน ลบแล้วส่งมาหน่อยเด้อจะได้ ไม่บางทีเราก็เปิดให้เขาแบบ ครับพี่เปียเปิดโอกาสให้แกได้อธิบายความในใจ เนาะทำความเข้าใจกันนั่นแหละ แต่ว่าช่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับถ้ารักลูกสาวอย่าไปสร้างประเด็น นะครับ ทำดีคนไม่เห็นผีก็รู้ครูเขาบอก ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่การกระทำ นะครับถ้าเรา ดูแล้วเราไม่สบายใจเราก็ไม่ต้องไปดูแค่นั้นแหละ นะครับ เราสั่งวัฒนธรรมด้วย คือเปิดโอกาสให้อธิบายนะครับ ถ้าเป็นคนที่รักองค์อิงจริงสิ ก็ได้นะครับ เปิดช่องให้อธิบายผมถึงบอกว่า หลายๆคนในสิ่งที่ผมก็ทำอาจจะคิดว่า นู่นนี่นั่นผมถึงบอกแล้วว่า ผมมาตรงนี้เพราะองค์อิงดิ โอ้ยวูบวาบ ที่เป็นมือ professional คือเพิ่นก็บ่ได้ดอกเอาอดสาเอาช่องเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละ อะไรที่มันสมบูรณ์มากบางทีมันก็ไม่มัน สวัสดีปากเกลียงเด้อไม่หลับไม่นอนนะ ครับ แล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งที่ผมทำนะครับก็ เป็นการปรับความเข้าใจกันในหลังบ้านก็มี นะครับ คนเราบางครั้งการรับสารกัน เขาเรียกว่าอะไร การรับข้อมูลข่าวสารอาจจะไม่เท่ากัน ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละครับพอเจอหน้ายังไม่ได้คุยกันเลยซังกันแล้วไหมคิ้วไหม อูสตึกสวัสดีครับ ดี <laughs> ไม่ใช่ลุงจะเรียน YouTube หรือเปล่า อาจจะเป็นทีมงานนะครับ อืม ก็ไหว้สองมือ อ๋อ ก็ต้องดูว่าอีกมือหนึ่งทำอะไรอยู่เนาะ อันนี้คุยกันตรงๆแหละ เราเป็นพ่อเป็นแม่ที่เข้าใจลูกบ่มีหยังต้องปิดบังดอก ถ้าอีหล่าสิฟ้อนอีหล่าก็ต้องถือไมค์น่ะ เนาะ เป็นความมั่นใจของเด็ก เราก็ต้องเสริมสร้าง จากที่น้องแบบไม่มีความมั่นใจทุกวันน้องมีความมั่นใจ นะครับ ก็เป็นยังไง เราก็คุยตรงๆ อย่าเอาปมด้อยมามองที่ผลงานมองที่จิตใจ เข้าใจปะ อันนี้ถ้า ผิดยังไงก็แย้งมานะครับ ทำไมน้องถึงไหว้มือเดียวต้องดูอีกมือหนึ่งน้องทำอะไรอยู่เนาะ น้องเก็บเห็ดบ่